มีเด็กคนหนึ่งเดินลง โอ้ยเยอะ มีเด็กคนหนึ่งหลงทางเดินมาเฮ้ย กูไปละ เราจะเป็นตัวช่วยทีมหรือตัวถ่วงทีมเรามาดูกันค่ะ
Ready, go!
อีน้องหมีน้ำ น่ารักจัง คือการที่เราจะเล่นเกมให้มันแบบราบรื่น เราต้องสร้างทัศนคติที่ดี ต่อเพื่อนร่วมทีม มาเลย ตบ บอกเลย ตบได้หมดทุกคน ตบได้หมด ไปไป เออ มือขึ้นเหลือเกินมาจิ้งเหลนน้อย เออ เฮ้ย เหมือนพริกเลยว่ะ <laughs> น่ารักจัง อ๋อ น้องยังไม่โต อย่าด้อยค่าน้อง ไม่ต้องโตลูก โอ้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 เดี๋ยวเพื่อนไม่มาหรอก นี่ก็จิ้งเหลน ไปเลยค่ะ น้องจิ้งเหลน จิ้งเหลนใช่หรือไม่ จิ้งเหลนโตหรือยังอ่ะจิ้งเหลนหลับ โอ้ย จริง เผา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 อ๋อ จิ้งเหลนกลายพันธุ์ มีอยู่สามลูก ก็ชูดทำไมล่ะ ไม่ อย่ามายุ่งกับฉัน จะมาตะปบฉันเหรอ หลับไปสิ นี่ไง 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 ตบให้หลับ ตบให้จำ ตบ เออ จิ้งเหลนตายไปหนึ่ง ไม่ต้องโตนะลูกนะ เอ๊ะ มีเด็กคนหนึ่งเดินลง โอ้ยเยอะ มีเด็กคนหนึ่งหลงทางเดินมาเฮ้ย กูไปละ นี่เนี่ย เอออยู่ๆก็ได้ตั๋วอวกาศ ไปไหน โอ้ย คุณพี่คะ โอ้โหโอ้โอ้โอ้ ทำไมไม่มองแมปวะ มานี่กันหน่อย เออ แง่ มาแล้ว ทันเปล่า ฉันถ่วงเวลาให้เธอน่ะ เออ ไป ใครตีก็ได้ที่ไม่ใช่ฉัน ฉันเจ็บ มึงยังเหลืออยู่อีกเหรอ ขยะ ไป ไป วิ่งเร็วๆ วิ่งเข้าไป แล้วเราก็
You're on What a goal!
เฮ้ย มันหนึ่งลูก โอ้ สมอง โอ้โห สมอง
What a goal!
เออ
What a goal!
เฮ้ยยังดีที่เพื่อนมี เปิดคอนเสิร์ตไปเลย เพื่อน เพื่อน ไอ ออกเพื่อนจะตาย เพื่อนบอกกูก็ต้องถอยแหละ โอเคแล้วเข้าใจ อุ๊ย หัวเห็ด น้องเห็ดลูก เห็ดอย่าตายนะ
What a goal!
ใช่ใช่ เห็ดไม่ตาย ใช่ เห็ดไม่ตาย เห็ด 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 <laughs> มาทำไม
Five, four, three, two, one.
จบจบเถอะ
Time's up. You win!
ย่า